ที่กุ้งนะ
ได้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลูก เดี๋ยวค่อยจัดแจงเนาะอ่ะสวัสดีทักทายนะมาช้าเลยมันฝนตก ได้ไหมเนาะพื้นฐานพ่อค้าต้องจัดสิบนาทีแต่ว่าลูกค้ารอมาก
มาให้ดูไส้หน่อยเดี๋ยวกัน รอดูค่ะ
อันนี้ของใคร อ่าของเราทานนี่ใช่ไหม โอเคได้เป็นปูปลา อ๋อถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายได้จ้า
ถ่ายได้นะ
จำไม่ได้แล้วพอมาอยู่พ่อคอนนี่ผู้หายเลยมันอยู่ผู้เดียวผู้งามอยู่
<laughs> จริงๆจริงๆก็ได้อยู่
เออวิดีโอนี่ละ
ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วนะมันเป็นวิดีโอ
วิดีโอนี่แหละไม่เห็นกันนาน
ได้ เดี๋ยวพ่อค้าทำงานนะ มัน มันถ่ายวิดีโอนะนะ ในบอกว่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปก็ได้
น้ำตาลปิ๊บ
ถ่ายด้วยกันไหม
เดี๋ยวพ่อค้าต้องทำงานอยากถ่ายรูปอยู่
มาถ่ายรูปด้วยกัน
จ้าจ้า พ่อค้ารีบ <laughs> รีบรีบเดี๋ยวพ่อค้ารีบนะวันนี้ เดี๋ยวให้ถ่ายไหมเดี๋ยวกินก่อนให้ถ่าย <laughs> ลูกค้ารอ ปูตัวเล็ก
เสียงไม่ชัดนะ ถ้าชัดไหมทุกคน สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะ
สวัสดีค่ะ ขอเผ็ดเลย
สวัสดี ทางสปปลาวด้วยนะครับเข้ามารับชมนะ
สวัสดีค่ะ ปูปลาร้าเผ็ดนะอันนี้
เอาเลยคนสวย
อ่ะของเรานะนะครับเรียบร้อยนะ ถ้ามันเค็มมาเติม
นี้บรรยากาศฝนตกนะทุกคน
มันอ่าไม่ต้องรอพ่อค้า <laughs> น้องจอยน้อง
จอย
น้องจอยโอเคได้เลย
จอย วันนี้มาในลุคอะไรครับวันนี้
อ่าวันนี้โชว์วัฒนธรรมเนาะนะครับอย่างที่บอกอ่ะเสื้อผ้าคามเนาะนะครับผ้ามัดหมี่ย้อมคามเป็นอะไรที่เป็นมรดกตกทอดของคนอีสานมือนี่ก็เลยแบบ
วัฒนธรรม
เสื้อผ้าหมี่ย้อมคามนะคะแต่กึ่งกึ่งลิเกเห็นไหมชุดข้างในลิเกนะครับแต่ไม่ใช่แบบว่าติด
กึ่งหมอลำ
อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขนตากระพริบกระพริบนะ
อ๋อคนตา
ลิเกหมอลำออกงานโอเค <laughs> ในแบบฉบับพ่อค้าลอยลูกเนาะโอเค หลายคนชื่นชอบให้ใส่ชุดอะไรแบบนี้แต่กางเกงหายวันนี้ เสียเวลาหากางเกงอยู่ไปเย็บ
อ้าว อ๋อ
ไปเย็บไปเย็บ
นึกว่าใครขโมยไป
ใช่ใช่มันหาไม่เห็น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้มาถ่ายดีๆกันเด้อนะครับ ได้อยู่เนาะ
สวัสดีคนดูทุกคนนะทั่วโลก
พ่อค้าชอบกล้องนะเอาจริงๆแต่ว่าต้องทำงาน
ท่านนะครับพูดคุยกันได้นะทุกคน
ฝนมันตก ขับรถมาโอ้ยข้างทางแม่ค้าพ่อค้า น่าเอ็นดูน่าสงสารมาก
ใช่ครับเพราะว่าฝนตกเนาะ
วันฝนตก
วันนี้อุดรฝนตกทั้งวันเลยนะวันนี้
ใช่ ฝนตกทั้งวันเลย
ทุกที่แหละวันนี้เพราะว่าพายุเข้า
ว้ายอะไรนี่นางรำ
อะไรมันมันมีแต่นั่นมีแต่
เม็ดอะไรมันเป็นเหล็กค่ะเป็นพลาสติก อะไรที่ลงครกอ่ะพ่อค้าจะดูนะ <laughs> ดูดีๆนะเส้นผมนะ ใช่พ่อค้าต้อง คิว ซี คิว เอ ก่อน ไม่ได้สิอะไรที่ลงท้องลูกค้ามันก็ต้องดี แต่เรื่องแมสจะพูดทุกวันเลยนะนะครับมีแต่คนติงเรื่องแมส ใส่ถุงมือก็ว่าไปหยิบนั้นหยิบนี่สกปรกเหมือนเดิม <laughs>
เรื่องเก่าๆ
อ่า เรียบร้อย อ่าของหนูดีเนอะ